ขอเชิญทุกท่านพบกับ แก๊งเตี้ยมหาภัย <laughs> แต่ละตัวนี่ใส่แพมเพิร์สกันอยู่ทั้งนั้น <laughs> คนอื่นมามี่โปโกะลุงนี่ไลลี่ ขบวนการแพมเพิร์สทะลุ โอ้โหแล้วดูเล่น skin กันตายละเฮ้ยนี่ใครเนี่ย เรามาดูกันว่าอลิสกำลังไปทำอะไร ดูเหมือนเธอกำลังไปช่วยคนแก่ฟาร์ม โถมันไปลาดอีหาระแต่คนเรากลับตัวได้เสมออลิสไม่ skill ลาดคนแก่แล้วมันตีธรรมดาลาดโถอีชาติหอยทะเลอันดามันโอ้ไม่นะนั่นอลิสเจอกับยุ้ยเธอกำลังทำอะไรยุ้ยนะโอ้โห ตีธรรมดาโอ้ยตีตี ตีถอยก่อนไหมถอยเถิดโอ้แย่แล้วปีศาจลูกกรอกเจอกับปีศาจนักทิ่มดินแม้แต่เหาฉลามตัวนั้นก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยใครข้าประเสริฐวะฮะ มันเกี่ยวอะไรอ่ะ เกี่ยวความคุ้มค่า เกี่ยวสุขภาพให้ดวงตา เกี่ยวออฟสตั t โฮเวอร์ สองจุดศูนย์ สุดยอดแว่นกรองแสงแห่งมวลมนุษยชาติทั้งดีไซน์ที่งามเลิศวิริสมาราและตัวแว่นที่บางเบาใส่สบายเหมาะสมกับทุกไลฟ์สไตล์ทุกที่ทุกเวลาอุ้ยถึงแม้ตัวแว่นจะดูบางเบาแต่ด้วยวัสดุจากนิตินอลแบบเดียวกับหัวรบอวกาศจึงทนทานดุจภูผาและยืดหยุ่นไม่เสียทรงดุจสายน้ำสุดยอดแว่นมหัศจรรย์พันจรวดนี้พร้อมให้ท่านครอบครองและที่ออฟสตัสเท่านั้นและหากใส่โค้ดดาวยิ้มลดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับอลิสเห็นชายชราขายลูกชิ้นไร้ทางสู้กำลังไปกันป้อมด้วยตัวคนเดียวด้วยความโอบอ้อมอารีของเธอเธอจึง ulti เข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มใจลุงโมเรนยินดีปรีดาในน้ำใจของเธอ อ้าวเว้ยมึงเอ็กซ์คิวราดกูดิเตียวไงสบายหางเหลืองอีเลี้ยงเปลือกเขาสูงอีตุกตุกมือสองอีระหระเหระหวยระหวยอี แม้ว่าลุงจะด่าจะว่าหนูยังไง แต่ยามใดที่ลุงลำบากหนูพร้อมช่วยเหลือลุงเสมอ รอให้คิ้วตอนมันตายแหละไอ้จั่วแต่เกมนี้ยังมีความโชคร้ายอยู่คือตัวละครเตี้ยๆทุกตัวนั้นล้วนเป็นตัว late ทั้งนั้นทำให้ตอนต้นนั้นป่าของพวกเขาถูกรุกรานอย่างไร้ทางสู้แต่มีทางลาด โอ้โหคลิปผ่านมาสองนาทีมีแต่ช็อตลาดกูนับถือจริงๆเลยด้านนั้นเจ้าลูกกรอกหัวสีเขียวได้เข้าไปฟาดฟันศัตรูอย่างดุดันก่อนที่จะสิ้นชีวิตเพราะความห้าวแต่ยังโชคดีที่เหล่าลูกกรอกทั้งสามสามารถแก้แค้นให้เขาได้อย่างงดงามอสังหาริมทรัพย์ของพวกเขานั้นค่อยๆร่อยหรอไปทีละแห่งทีละแห่งจิตใจของพวกเขานั้นเริ่มจะอ่อนล้าลงไปทุกทีเหล่าขบวนการแพมเพิร์สทะลุรู้ดีว่าบัดนี้กำลังของพวกเขานั้นมันอ่อนล้าโรยแรงราวกับลึงของชายแก่วัยหนึ่งร้อยปีที่ถูกแช่น้ำมาครึ่งชีวิต ความหวังเดียวที่ยึดเหนี่ยวพวกเขาอยู่คือความหวังว่า item ของพวกเขาจะเกิดเสียทีพวกเขาได้แต่รอรอและรอ รอให้ถึง late game เหมือนรอให้ปลาหมอออกลูกเป็นหมอปลาแต่แล้วความอดทนของอลิสก็ได้หมดลงเธอได้เข้าไปเปิดหน้ายุ้ยด้วยความโกรธเกรี้ยวโกรธาและเปี่ยมไปด้วยความแค้นแต่แล้วสีไพรก็ได้ปรากฏตัวก่อนที่ชายชราในร่างผียอมแม่จะสิ้นลมตดลงไปอย่างน่าอนาถประการที่ยิ่งร่อยหรออยู่แล้วจะปล่อยให้มันถูกทำลายอีกก็คงไม่ได้เหล่ากองทัพผีลูกกรอกจึงพยายามอย่างสุดตัวที่จะปกป้องอสังหาริมทรัพย์ของพวกเขาเอาไว้ กลับเถอะครับขนาดนี้แต่ก็ยังดีที่เจ้ายานสามารถสังหารเทลได้สำเร็จแต่ทว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ก็ได้เกิดขึ้น หนึ่งปุ่มเคี้ยวในการยอมแพ้ ก็เหมือนหนึ่งจิตใจ ที่ไร้ซึ่งความหวังช่างน่าสงสารผู้ที่กดยอมแพ้ จิตใจของเขาคงแตกสลายไปจนไม่กลับมาแล้วบางส่วน แต่ถ้าไปไม่กลับมาเลยก็บางกรวยแต่ทันใดนั้นอาญาก็ได้เอ่ยวจีที่เปี่ยมไปด้วยพลังออกมา
ใครตกยอมแพ้ขอให้ เป็นมัก
จับใจความได้ว่าการยอมแพ้ก็เหมือนการใช้คมมีดแห่งความขลาดเขลาเฉือนดักตัสเดฟิรีนของตนทิ้งอย่างน่าอับอาย พี่น้องข้าขอจงลุกขึ้นด้วยขาสั้นๆกำสตราในมือให้แน่นด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความอาฆาตและไปฟาดฟันเหล่าหมู่มารแคลเซียมสูงให้มันรู้จักว่าความเตี้ยคือพรจากหมู่ดาวหาใช่สิ่งที่ควรเหยียดหยามจงลุกขึ้นสู้แม้ว่าเราจะสูงกว่าสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเพียงนิด แต่จิตวิญญาณของเรามันต่ำตมหลังอาญากล่าวจบจิตใจของเหล่าขบวนการแพมเพิร์สทะลุก็เต็มไปด้วยความฮึกเหิมราวกับว่าบัดนี้พวกเขาคือลูกกรอกดีดกาแฟก็ไม่ปานเหล่ากองทัพปีศาจลูกกรอกได้เข้าไล่ล่าหมู่ไพรีอย่างทะลุปรุโปร่งทุกซอกทุกตรอกทุกซอยพวกเขานั้นไม่เหลือความกลัวในจิตใจอีกต่อไปโอ้โหพระสงฆ์ดูชายชราคนนั้นสิ หน้าด้านเหมือนหนังบาทาก็ไม่ปานแล้วใครกันจะหยุดลูกกรอกเหล่านี้ได้คงมีเพียงนรกเท่านั้น ที่ส่งเขาเข้ามาได้ และนรก ก็ได้ส่งฝูงครีปอันอัปรีมาตีอสังหาริมทรัพย์แห่งสุดท้ายของพวกเขาจนแตกลงทำให้เวลานี้เหล่ากองทัพปีศาจลูกกรอกก็ต้องไปพบกับกองทัพปีศาจลูกโตโร่สำร้ายเทพแย้ม่วงแกมเหลืองยังตกไปอยู่ในมือของศัตรูอีกด้วยและเจ้าผีลูกกรอกหัวชมพูก็ได้กลายเป็นเศษธุลีแห่งความไก่อีกด้วยโอ้ มันทิ้งให้ลูกกรอกสี่ตัวต้องเคลียร์กองทัพแวนการ์ดเพียงลำพังอยู่ข้างล่างนั้นก็คงจะสบายดีเนาะน่าสงสารลุงโมเรนที่จะต้องมาโดนนางยีน่าจับจีบย่อยกชิดจ้วงแทงใส่โชคดีที่หยานมาช่วยทันลุงแกจึงรอดชีวิตและเก็บศัตรูไปสองเพื่อช่วยทีมไว้อย่างหวุดหวิดและแล้วนางผีลูกกรอกหัวชมพูก็ได้กลับมาเกิดอีกครั้งเพื่อยับยั้งเหล่าอันธพาลที่มาร่ารานทีม มาทำไมให้อายบ้านนะแต่ตาหลานอย่างวิบและโมเรนนั้นก็ล้วนเป็น carry late ทั้งคู่และบัดนี้ขอมันก็เกิดทั้งสองตัวแล้วการขึ้นบ้านคงไม่ยากเท่าไหร่นักแต่อลิสขอเคลียร์ creep ก่อนเอ้ยเอ้ยอุ้ย ulti เคลียร์ creep เลยเหรอเหล่าลูกกรอกทั้งสี่โดยเฉพาะวิบและโมเรนนั้นได้เข้าทะลวงทัพของศัตรูอย่างไม่หวาดกลัวบาทาที่จะเข้ามาประทับบนใบหน้าแต่อลิสขอเคลียร์ creep ก่อน <laughs> ท่านนี้สงบสุขดีจริงๆเลยฮะอลิสขอขึ้นไปแจมด้วยนะจ๊ะแหม เฮ้ยรอแป๊บหนึ่ง จบใด เฮ้ยจะจบใดไหมเนี่ย คอยคอยนะคอยคอยกำลังรีบขึ้นไป ว้าวตีแรงมากเลย จบใดจบใด จบแล้ว และแล้วเคหาสถานของศัตรูก็ได้แตกพ่ายลงไป ตูม